อย่ายึดติดอยู่ในสิ่งที่รักและเกลียด ไม่ว่าในกาลไหนๆ การได้พบกับสิ่งที่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ได้พบกับสิ่งที่เกลียดก็เป็นทุกข์ คำกล่าวขอขมาพระรัตนตรัย ข้าพระพุทธเจ้า เอ่ยชื่อและนามสกุลตนเอง ได้เคยพูดคิด หรือการกระทำใดๆ อันเป็นการปรามาส ประมาท พลาดพลั้ง ผิดพลาด ดูหมิ่น มิสมควรต่อพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี โดยรู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี โดยระลึกได้ก็ดี โดยระลึกไม่ได้ก็ดี จะกี่ภพกี่ชาติก็ดี ในชาตินี้ก็ดี ขอองค์สมเด็จพระชินสีห์ บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดทั้งทวยเทพทุกพระองค์ ที่ดูแลพระศาสนา ณทุกหนแห่ง และณที่นี้ อีกทั้งเทพยดาทุกๆพระองค์ ที่ดูแลรักษาชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า ได้โปรดประทาน พระมหากรุณาธิคุณ อโหสิกรรมโทษ ละเว้นโทษ งดโทษ หยุดและอดโทษ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ เป็นต้นไป จนกว่าข้าพระพุทธเจ้าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้านี้เทอญ ในอดีตชาติก็ดี ชาตินี้ก็ดี ถ้าข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยติดสินบน ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หรือเทพยดาองค์ใด แล้วลืมแก้บนก็ดี แก้บนแล้วก็ดี บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าสำนึกบาปแล้วว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์ต่ำต้อย มิสมควรจะติดสินบน เสมือนการต่อรอง ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หรือเทพยดาพระองค์ใดเลย ณ โอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวายมหาสังฆทาน คือกราบขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเทพทุกๆพระองค์ ที่ข้าพระพุทธเจ้าได้เคยติดสินบน อย่าได้ถือโทษ ลงโทษ เอาโทษ ต่อข้าพระพุทธเจ้าอีกต่อไปเลย โดยข้าพระพุทธเจ้าให้สัญญาว่า นับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้เป็นต้นไป ถ้าวันใด ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องประสบปัญหาชีวิต การงาน การเงิน ชีวิตครอบครัว ชีวิตสังคม และไม่สามารถจะแก้ไขปัญหา ทั้งหลายเหล่านั้นด้วยสติปัญญา ของข้าพระพุทธเจ้าเองเมื่อใด ข้าพระพุทธเจ้าจะขอพรเพียงอย่างเดียว โดยจะไม่ขอติดสินบนอีกตลอดไป เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตของข้าพระพุทธเจ้า ณ โอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมกราบสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ ณ ที่นี้และทั่วสากลโลก ได้โปรดประทานพรให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ทุกคนในครอบครัว บริวาร และผู้มีพระคุณ ขอให้มีความสุขกาย สุขใจ ขอให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีหูทิพย์ตาทิพย์ กายทิพย์ใจทิพย์ ขอให้ห่างไกลจากศัตรูหมู่มาร พบเจอแต่กัลยาณมิตร ขอให้ศัตรูกลับใจมาเป็นมิตร แต่วันใดข้าพระพุทธเจ้าจะต้องเผชิญกับศัตรูหมู่มารอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าจงชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าตลอดไป และขอให้ข้าพระพุทธเจ้าดำเนินชีวิตไปทางใด ขอให้เป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็น ขอให้ชีวิตของข้าพระพุทธเจ้ามีประโยชน์ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตลอดทั้งชาตินี้และทุกภพชาติด้วยเทอญคำพระสอน หลวงปู่ซามา วัดป่าอัมพวัน จังหวัดเลย อาตมาเคยใช้กรรมครั้งหนึ่งเกือบตายมาแล้ว คือรถไปคว่ำ การไปให้รถคว่ำได้นี้มีพระอาจารย์หลายองค์ มีอาจารย์ท่อนเป็นต้น ความสำคัญมั่นหมายไม่ได้อยู่กับตอนที่รถคว่ำนั้นหรอก เพราะเป็นเรื่องธรรมดาเชิงขบขันมากกว่า แต่ความสำคัญในทางธรรมะนี่สิ ทำให้อาตมารู้ซึ้งถึงแก่นใจเลยทีเดียว จึงมาแนะนำญาติโยมว่า ปฏิบัติไปเถิด ธรรมสมาธินี้ เมื่อใครๆได้ปฏิบัติแล้ว แม้เมื่อถึงคราววิบัติ ธรรมะก็ช่วยได้ ธรรมะเป็นเกราะแก้วเกราะขวัญของพวกเราเป็นอย่างดียิ่ง เป็นอะไรล่ะ เป็นพุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา รักษาให้พ้นความตายได้จริงๆ ภูมิธรรมเกิดขึ้นมากในช่วงนั้น ขณะเจ็บอยู่นะ อาตมารู้วิธีตอนที่เราจะตาย ควรไปฝากกับใคร แล้วพวกโยมก็ควรปฏิบัติบ้าง จึงจะรู้ชัดเจนนะ สืบหาพระเครื่องดี หลวงพ่อวัดมะขามเฒ่า พระรูปเหมือนหลวงปู่ศุข วัดปราสาทบุญญาวาส กรุงเทพมหานคร พิมพ์ใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหก เนื้อผงดำ มวลสารผสมผงสมเด็จวัดระฆัง และผงสมเด็จบางขุนพรหม เป็นพระดี พิธียิ่งใหญ่ พุทธคุณครอบจักรวาล ขนาดพระเกจิอาจารย์ที่มาร่วมปลุกเสก ยังต้องนั่งปลุกเสกนอกโบสถ์ เนื่องจากมีพระเกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสกมากมาย มีการผสมเนื้อผงกุเก่าพระเก่าจำนวนมาก โดยเฉพาะเศษแตกหักของพระกรุบางขุนพรหม แค่นี้ก็พอยืนยันในด้านพุทธคุณได้แล้ว ครับว่าสุดยอดแค่ไหน พระชุดวัดปราสาทบุญญาวาส สามเสน กรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยหก มวลสารผสมผงวัดระฆัง และสมเด็จบางขุนพรหม จัดสร้างโดยพระสมุหอัมพล อดีตเจ้าอาวาสวัดปราสาท ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเก้า มวลสารผสมผงวัดระฆัง โดยท่านพยายามเสาะหาผงวิเศษจากหลายๆพระอาจารย์ รวมทั้งชิ้นส่วนพระเครื่องแตกหักเก่าๆ ทั้งพระกุและพระเกจิอาจารย์ นับไม่ถ้วน โดยเฉพาะชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ ที่ทางวัดเปิดกรุเมื่อปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อย มีจำนวนหลายลังทีเดียว ว่ากันว่าพระผงวัดปราสาทบุญญาวาส มีชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จบางขุนพรหม มีผสมอยู่มากกว่าสมเด็จบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อยเก้า เสียอีก พระเกจิที่มาร่วมปลุกเสก วัดปราสาทบุญญาวาสนั้นก็มีมากกว่า สองร้อย รูป จนนั่งภายในพระอุโบสถไม่หมด ต้องให้นั่งข้างนอกพระอุโบสถ แล้วโยงสายสิญจน์ออกมาทำพิธี ในครั้งนั้นจัดว่าเป็นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนับตั้งแต่ปลุกเสกพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเป็นต้นมา มวลสารสำคัญที่รับมอบมาเพื่อจัดสร้างพระมีดังนี้ หนึ่ง มวลสารในการจัดสร้างสุดยอดมีส่วนผสม ผงสมเด็จบางขุนพรหม พระครูบริหารคณาวัฒน์ รองเจ้าอาวาสมอบให้ ผงพระหักสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ผงพระหักสมเด็จพระปิลัน ซึ่งพบในเจดีย์วัดเทพากร ผงพระเครื่องของขวัญวัดปากน้ำ หลวงพ่อสดมอบให้วัดปราสาทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ผงพระหักกุลำพูน ผงพระกุวัดพลับ ผงหลวงพ่อโอภาสี เป็นต้น พระเกจิที่ร่วมปลุกเสก อาทิเช่น พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่เฮียงวัดป่า หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงปู่มุ้ย วัดดอนไร่ หลวงพ่อท็อป วัดชนแดน หลวงปู่เขียววัดหลงบน หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม หลวงปู่ศรีวัดสแก่ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ หลวงปู่นาควัดระฆัง หลวงปู่เนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อโบ้วัดมะนาว หลวงพ่อแต้มวัดพระลอย หลวงพ่ออยู่วัดหนองพระองค์ หลวงพ่อระมูลวัดเสด็จ หลวงพ่อกีวัดหูช้าง หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรส และอีกหลายเกจิที่ไม่ได้เอ่ยนาม หากท่านชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจ เอราวัณสตูดิโอ เจ็ดแปดเก้า จัดทำ ธนวัฒน์บันทึกเสียง